ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tul NT นะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกมโปเกซาก้าเหมือนเดิม หลังจากห่างหายกันไปนานใช้ได้เลย ก็กลับมาแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำการรีวิวทีมบิน อืม แต่ว่าจะขอรีวิวเป็นคลิปละตัวละกัน เพราะว่าสามตัวรวมกัน แต่ละตัวมัน skill มันจุกจิก แล้วก็มีบางอย่างที่มันแบบเยอะแยะไปหมดนะครับ น่าจะคลิปยาวประมาณสามชั่วโมงได้มั้ง มาเราจะมาเริ่มกันเลยที่ เรโคซ่ามาสเตอร์ก่อน ตัวแรกของเรา เรโคซ่ามาสเตอร์เป็นโปเกมอนมังกรทับมังกรกับธาตุบินนะ เราจะมาดูกันที่ skill ก่อนเลย เออ มันมีรี skill เนาะเราก็ควรรีให้เป็นสีทองให้หมด แต่ที่หลักๆที่ควรเป็นสีทองเลยก็คือ ที่ต้องเป็นสีทองอ่ะ คือ passive กับ ulti จริงๆ ulti มันเพิ่มแค่ damage แหละ เอาเป็นให้มันให้มันติดสีสักอันก็พอถ้าถ้าแบบเราไม่มีงบอะเนาะ อันนี้ด้วยสามารถก็เพิ่มแค่ damage ก็มีแค่เพิ่ม damage แหละเลโคซ่าหลักๆคือต้อง passive ต้องสีทองเท่านั้น เราจะมาดูที่ skill เลยนะครับ Delta Stream เรโคซ่านะเป็นโปเกมอนที่มีความสามารถในการลด damage ชนะธาตุของธาตุบินนั่นก็คือธาตุน้ำแข็งธาตุหินธาตุไฟฟ้า ลดลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรามีเรโคซ่าอยู่ในการต่อสู้นั้น เป็นการลด damage ชนะธาตุที่เยอะมากเลย แล้วก็ อืม เมื่อเริ่มแต่ละ turn ในการต่อสู้เมกาซ่าเมกาเลโคซ่านี่จะลบ buff ศัตรูทั้งหมด ก็คือเมื่อไหร่ที่มีเลโคซ่าโผล่มาถึง turn มันปุ๊บมันจะลบ buff ศัตรูทั้งหมดเลย แล้วก็มา combo กันกับ passive เอ้ยความสามารถที่สี่ของ Dragon Meteor X นะครับ ก็เมื่อเริ่มแต่ละ turn จะลบผลผู้พิทักษ์วิญญาณและเกราะศัตรูแล้วเพิ่ม ยี่สิบสี่ Special Attack ให้ตัวเอง ก็คือเมื่อไหร่ที่ถึง turn เลโคซ่าเลโคซ่าน่ะจะลบทั้งโล่ทั้งเกราะทั้ง buff ก็คือแทบไม่เหลืออะไรเลย อืม เดี๋ยว มีอีกหนึ่ง ลบอีกอย่าง มันยังจะลบความโกรธศัตรูอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือแบบถึง turn เมื่อไหร่เลโคซ่าขยับเมื่อไหร่ตีปุ๊บลดโกรธลดเลือดอะไรต่างๆ อือหือ เป็นตัวที่ค่อนข้างโกงเลย แล้วก็ อืม นี่ ถ้าศัตรูตัวใดๆปล่อย skill ช่วยเหลือจะถูกกำหนดสัญลักษณ์เดลต้า มีผลสาม turn เพิ่มพลังโจมตีของเลโคซ่าและความโกรธ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือถ้าเมื่อไหร่ที่ฝั่งตรงข้าม buff เมื่อไหร่ หรือใช้ skill อะไรที่ไม่มี damage อ่ะ บางคนยังไม่รู้ว่า skill เกมนี้แบ่งออกเป็นสอง สองกลุ่มคือ หนึ่งคือกลุ่มที่ทำ damage และสองคือกลุ่มที่ไม่มี damage คือหมายรวมทุก skill ที่ไม่มี damage หรือทำ damage เป็นศูนย์ ไม่ว่า skill นั้นจะเป็น skill buff ธาตุ เช่น skill ธาตุไฟ buff ไฟของกาดอนเนาะ นี่ เอ้ย ไม่ใช่นี่ ใต้ดิน skill Desolate Land ของกาดอนที่เป็น skill buff ทำ damage พลังโจมตีเป็นศูนย์ เดี๋ยวแป๊บนึง กลับไปเลโคซ่าก่อน ไม่ว่าจะเป็น skill buff ธาตุไฟของกาดอน buff fairy จากทาปูฟินี่หรือแม้แต่การเพิ่ม debuff ให้ศัตรูแบบที่ damage เป็นศูนย์ เช่น skill ตัดโกรธของซิการ์ด skill Charm ของเมสปิดที่ลด damage ของศัตรูเป็น debuff ให้ศัตรู แล้วมี damage เป็นศูนย์จะถือว่าเป็น skill เขาเรียกว่าเป็น skill buff ได้ไหมเนี่ย จะถือว่าเป็น skill buff จะอยู่ในเงื่อนไขของ Delta Stream ทั้งหมด ก็คือเลโคซ่าจะสามารถรัด turn ได้ แล้วแบบที่สองเป็น skill ทำ damage เป็น skill ที่ทำ damage จะไม่ถือว่าเป็น skill buff และเล็กจะไม่สามารถรัด turn ได้ ปิ้ง มีคำถาม โซโลอาร์คที่สามารถทำให้ศัตรูไม่สามารถ buff ได้ ยังสามารถใบ้แบบประเภทที่สองได้อยู่ไหม เช่น skill buff ของกิราติน่า skill buff ของยักษ์เขียว ถามว่าโซโลอาร์คสามารถทำให้ไม่สามารถ buff ได้ไหม หนึ่ง สอง สาม เฉลยนะ ยังพวกเกรันติน่าพวกยักษ์เขียวยังสามารถใช้ skill buff ได้ตามปกติ ถึงแม้สถานะโซลาร์จะติด แต่เราก็ยังสามารถ buff ได้ตามปกติ เพราะถือว่าเป็น skill ที่มี damage ไม่ มันก็เป็นมันเขาเรียกว่าอะไรดี เป็น skill buff เอ้ย เป็น skill ทำ damage ที่มี buff ความสามารถ buff ได้ ประมาณนี้แหละ อืม ซึ่งตัวเลโคซ่าก็หลักการเดียวกัน ตัวไหนที่กด skill ไม่มี damage ก็พร้อมจะมาขัด ไม่พอแถมลบ buff ลบเกราะ ลบความสามารถต่างๆ ลบแทบทุกอย่างอะเลโคซ่าแล้วปกติเลโคซ่าจะใส่เพิ่มโกรธ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ จิตวิญญาณการต่อสู้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราเผลอ buff ปั๊บเลโคซ่าก็จะมาขัดพร้อมกับ ulti ความสามารถ ulti ก็คือ ดึงธาตุบินเรามา ดึงธาตุบินโปเกมอนธาตุบินในทีมมา แล้วก็ตัวไหนที่ buff ก็จะโดนทำ damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ค่าสูงสุด ไม่ว่าจะถึงขนาดไหนก็ยังเข้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ดี นี่ยังไม่รวมอาวุธของมันอยู่นะที่ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หลังนี่ skill ที่มันลดเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อืม แล้วก็มียังไม่รวม skill ของ Devouring Meteor เป็นของของเลโคซ่าอีกนะที่มีทำความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ค่าสูงสุดลดโกรธแล้วก็เพิ่มความโกรธให้ตัวเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากเราตีเสร็จ อืม ต่อไปจึงเป็นอะไรที่โกงใช้ได้เลยเพราะว่าเป็นสิ่งที่ถึงแม้เราจะไม่ได้อัด damage ให้กับเรโคซ่าแต่มันก็ยังตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดซึ่งการันตีเลยว่ายังไงเราก็ตีเข้าเออไม่ว่า damage เรโคซ่าจะน้อยขนาดไหนแล้วฝั่งตรงข้ามจะถึกขนาดไหนยังไงเราก็ตีเข้า อืม skill ulti เรโคซ่า ที่ดึงรัด turn มา มีบอกว่า ซี ดี cooldown หนึ่ง turn แต่เอาจริงๆมันสามารถใช้ได้มากกว่าห้าครั้ง ติดกันเลย ย้ำเลยว่าห้าครั้งติดใช้ได้มากกว่าห้าครั้งติด จะใช้ได้มากกว่าห้าครั้งติดยังไงเราไปดูกันเลย เรโคซ่าจึงถือว่าเป็นตัวชูโรงของทีมบินมากเลยทั้งกวนทั้งป่วนก็คือฝั่งนั้นน่ะไม่กล้า buff เลยเพราะว่าถ้า buff เมื่อไหร่เรโคซ่าเข้ามาขัดแน่แถม damage สวนเข้าไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือลดเลือดครึ่งหนึ่งถือว่าเป็นอะไรที่เยอะมาก มาสรุปกันเลยดีกว่าข้อดีของเรโคซ่าก็คือ มีลด damage ชนะธาตุจาก Delta Stream พาเพื่อนรับ turn จาก ulti ลบ buff ลบเกาะลบโล่ลบโกดลบมันทุกอย่างอะแถมมีตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดอีก ของอุปกรณ์ส่วนตัวพร้อมกับ ulti ที่ตัวไหน buff ก็โดนเป็นเปอร์เซ็นต์เลือด ตัวนี้จะเป็นตัวที่สาวกทีมบินจะพลาดไม่ได้เลยเพราะว่า บอกเลยตัวนี้อู้ พลิกเกมแถมมีลูกเล่นเยอะมากด้วยทั้งอันนี้ยังไม่รวมกับ stun อีกนะทั้ง stun ทั้ง damage คือ damage มันมันก็แรงอยู่แล้วนะแต่พอมี พวกที่มันทำ damage เข้าเปอร์เซ็นต์เลือดนะยิ่งแรงเข้าไปใหญ่เลย แล้วมาดูที่คุณสมบัติดีกว่าคุณสมบัติเราใช้เป็นเพิ่ม speed Moxie เอาจริงๆถ้าไม่ใช้ Moxie ก็ใช้เป็น Adaptability ก็ได้ Moon Blast เพื่อจะได้ให้ใช้ ulti ได้เร็วขึ้นคุณสมบัติที่สี่ก็เป็น Dragon Meteor อืม อันนี้คือความสามารถ Dragon Meteor ลบ buff ลบเกาะลบโลกเอ้ยลบโลกกับลบเกาะ ในส่วนของ Dis skill Dis skill หลักๆนะอยากให้เป็น อันนี้ควรจะใส่อย่างมากเลยติดวิญญาณการต่อสู้ก่อนเคลื่อนไหวมีความโกรธ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเขา buff เมื่อไหร่ปุ๊บ เราจะได้ ulti เต็มพอดีเพราะว่า เราดูนะ เรามี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเมื่อ buff เมื่อไหร่ปุ๊บเราจะได้ความโกรธเพิ่มเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือความโกรธเราเต็มร้อยทันทีแล้วเราก็กด ulti ได้ปุ๊บเราจะดึง ตัวอีกสองตัวมาได้ทันทีเลย ก็เป็นอันนี้ก็เพิ่มโกดเป็นเพิ่มคลิปเป็น ตามมาตรฐานแหละ แล้วก็ใส่ ห้อยพวกกันน้ำแข็งอะไรพวกนี้ไปด้วย ถึงแม้จะมี ลด damage จากค่าน้ำแข็งอยู่แล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ใส่เข้าไปสักหน่อยด้วยก็ดี มันจะได้แบบยืนได้บ้าง อาวุธนะต้องเป็นอาวุธของเรคโคซ่าเท่านั้น มัน ถ้าถามว่าบวกหนึ่งบวกสามบวกสี่บวกห้าบวกหกบวกเจ็ดมันต่างกันยังไงก็ ค่าในการต่อสู้ที่เพิ่ม สิบแปดเปอร์เซ็นต์ Special Attack กับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ Speed นี่อันนี้มันจะต่างกันตามเลเวลการบวก ส่วนค่าตรงลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอช พี กับลดโกดนี่ยังเหมือนเดิม แต่เปลี่ยนตรง damage กับ speed นี่แหละ ก็เอาไปบวกหกก่อนเนาะ เพราะว่าของไม่พอ <laughs> ส่วนเครื่องประดับ เครื่องประดับเราใส่เป็นสาย damage เลยดีกว่า เป็นวอลคิง ไม่ก็โฮโอ เออโฮโอนี่ก็ดีจะได้ มีสองชีวิตเนาะโฮโอกับทันเดอร์ ก็ใส่ไป วอลคิงแล้วกัน เพราะว่าโฮกับทันเดอร์อยู่กับตัวอื่นหมดแล้ว มาดูดาวปรารถนากัน เอ้ย ลืมลืมลืม ริบบิ้นเป็นริบบิ้นทำ damage อันนี้ก็คือสมัยก่อนก็คืออัพมาแล้วเนาะ ก็เลยใช้เพิ่ม damage skill Z สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาดูดาวปรารถนากัน เอ้า ทำไมอันนี้ไม่ได้ใส่อันนี้ เอาค่อยใส่แล้วกัน โอ้ชีวิต ดาวปรารถนาก็จะเป็นทำ damage แล้วก็ห้อยถึกเข้าไปสักหน่อย เพราะเรโกซ่านะมันเป็นธาตุมังกร แล้วมันก็แพ้มังกรด้วยก็เลยลด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นธาตุเดียวกันกับตัวเองก็คือธาตุมังกร มันจะได้โดนความเสียหายชนะธาตุไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แต่พอยื้อชีวิตได้กับเป็นป่วนก็คือมีโอกาสแช่ แข็งศัตรูแล้วก็ฟื้นฟู เอช พี เพิ่มความแรง แล้วก็อันนี้ก็ห้อยมาเฉยๆแหละ ก็ประมาณนี้ ในส่วนของการวน skill นะ นี่ เอาเอาเลโกซ่า ในส่วนของวน skill นะ เราจะใช้ ulti ธรรมดาก่อน ถ้า ulti ธรรมดาหมด เราถึงค่อยใช้ skill Z ulti นี่เลโกซ่าฝั่งตรงข้ามเขาไม่ได้ใส่เพิ่มกด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนแรก พอ ulti ธรรมดาปุ๊บให้เรากด skill Z ulti ตูม เห็นเห็นไหมปุ๊บเราใช้ ulti ได้อีกรอบหนึ่ง ตูม หรือว่าถ้า ulti เรายังไม่เต็มเราก็ใช้ skill Twister ไม่ก็ Air Cutter ได้เลยตามสถานการณ์ ถ้าอยากได้ damage ก็ Twister ถ้าอยากได้ stun หรือ debuff ก็ Air Cutter อุ้ยจะจะบอกว่า skill Twister แรงใช้ได้เลยดู ตูม เห็นไหมแรงมาก นี่ skill นี้ถือว่าเป็น skill buff ทำให้เล็กโคซ่าฝั่งตรงข้ามเขาขยับได้ ตูม อันนี้เป็นหมูแล้วก็แรงด้วย หรือว่าถ้าแบบ อืม อยากให้ฝั่งตรงข้าม stun ก็ใช้ skill นี้ก็ได้แรง แต่มันตีเป็นเดี่ยว ก็ประมาณนี้แหละครับเรคูซ่า นี่ก็คือทั้งหมดของเรคูซ่าเป็นตัวที่ ลูกมันเขาเรียกว่า ลูกเล่นมันเยอะ เยอะมาก เยอะมากเลยอะพอพอไปเล่นในสถานการณ์จริงมันจะแบบข้ามไปข้ามมาแล้วก็ มันบางทีมันก็ชอบทำให้ทีมเรารวนเหมือนกัน ดังนั้นใครมีเรคูซ่าแล้วยังไม่ได้ใส่ทีมบินมานี่ แนะนำเลยนะครับ เป็นตัวที่ถือว่าช่วยทีมบินอัพระดับขึ้นไประดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ แบบคือหลังจากได้เรคูซ่ามาทีมบินคือ full แบบเขาเรียกว่าอะไรเติมเต็มทีมบินได้ดีมากเลย แนะนำเลยนะครับ ใครมีเรคูซ่า Master สำหรับคลิปรีวิวเรคูซ่า Master ก็ประมาณนี้นะครับ ไปละ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะรีวิวเป็นยักษ์เขียว ยักษ์เขียวนี่ก็ลูกเล่นเยอะเหมือนกัน แต่มันก็ไม่เท่าเรคูซ่า Master แหละ แต่ตัวที่ลูกเล่นทีมบินเยอะที่สุดคือโฮโอ รายละเอียดตัวนี้เยอะมาก เยอะมากจริงๆ คลิปโฮโอน่าจะทำนานหน่อยนะครับ แต่หลักๆ เดี๋ยวก็จะมาเป็นแบบคลิปยักษ์เขียวกับคลิปรีวิวเรคูซ่าก่อนเนาะ ก็ประมาณนี้แหละครับ บ๊ายบาย เออ แล้วเดี๋ยวสุดท้ายก็จะมาทำเป็นรวมมาเป็นทีมบิน แล้วก็บอกการ combo ทีมบินอะไรประมาณนี้การกด skill ทีมบิน ตัวช่วยเบอร์รี่อะไรพวกนี้ แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย